สวัสดีค่ะทุกคนอ่าเราตุ่นนะคะ ครูตุ่นวิชาตัวเบาแค่สุขสู่เงินล้านนะคะ มาแบ่งปันทุกคนแล้วยามเช้านี้นะคะ ตุ่นนะคะทำแบบนี้เป็นปกติทุกวันนะคะ แล้วก็เลยนะคะไหนๆก็ทำแล้ว ก็มาทำพร้อมกันมาแบ่งปันให้กับทุกคนอ่านะคะ ถ้าเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ มันก็จะดีนะคะ หรือใครจะมาทำตามย้อนหลังก็ได้นะคะ ให้เป็นธรรมทาน ให้เป็นนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คนได้รู้อ่าจิตตั้งต้นของตุ่นก็คือการให้คนได้ตื่นรู้ ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก่อนหน้านี้ตุ่นไม่เข้าใจคำคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จนตอนนี้นะคะเข้าใจนะคะ แล้วว่านะคะการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นคืออะไร ก็คือการที่เรานะคะตื่นรู้ว่าการที่เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันอ่านะคะอุ้ยเดี๋ยวแชร์ไปก่อนนะคะ เมาส์นะคะเมาส์ การที่เราอยู่กับปัจจุบันนั้นนะคะจะช่วย ให้เรา โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำและมันได้ประสิทธิภาพประสิทธิผล และผู้เบิกบานก็คือการที่ เราจะต้องเป็นคนที่เบิกบานอยู่ตลอด ไม่ใช่ทุกข์เศร้าตมขมขื่นหมองไหม โทษตัวเอง อุ้ยสารพัด นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเกิดโรคไม่สบาย ฟุ้งซ่านนะคะ ท้อแท้ใจขี้เกียจนี่แหละคือนะคะสาเหตุ เพราะ เราไม่รู้อ่านะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ย้อนย้อนกลับไปที่บอกว่านะคะเราต้องเป็นผู้รู้ก่อนอ่าเรารู้อ่านะคะรู้ว่าเราต้องเบิกบาน รู้ว่าเราต้องมีความสุข happy enjoy อยู่ตลอดนะคะและนะคะ ผู้ตื่นอ่านะคะตื่นก็คือไม่กลับไปทุกข์ไปเศร้าแบบเดิมนะคะและผู้เบิกบานก็นั่นแหละนะคะก็คือเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะมีความสุขชีวิตนะคะไม่ได้ให้เราเกิดมาทุกข์อ่านะคะชีวิตให้เราเกิดมานะคะสนุกสร้างสรรค์ enjoy นะคะมีความสุขมีความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบิกบานใจอืมร่าเริงสนุกสนานเบิกบานใจนะคะ อืม อ่าสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์ไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวตุ่นจะเริ่มพาทุกคนนะคะ สวดมนต์กันนะคะ เริ่มจากการที่เราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนเลย อ่า นะคะ กราบพระกันนะคะ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อ่านะคะ จากนั้นเริ่มสวดคำบูชาพระนะคะ อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ นมัสการพระ รัตนตรัยนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวะขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อาราธนาศีลห้านะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัคณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัคณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัคณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุวิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกะตัง สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวะขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปสิโกโอปนยิโกปัจจะตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทานจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ต่อไปบทชุมนุมเทวดานะคะ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติ คันทัพพานางอาธิปติ มหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตัดปสาสติ กุมพันธานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามาอิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอัตถังสุ อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัตปสาสติ ยักขานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมานะอัตถังสุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวนะคะหะเนเคหะวะถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละถาละสวิสะเม ยักขคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตา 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 เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันนะคะ อ่าเปิดเพลง Canon in D Major นะคะ หรือเพลงสมาธิสี่แปดแปดนะคะ อ่า เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ ก็คือนั่งนะคะ หลับตานะคะ แล้วก็ มือขวาทับมือซ้ายนะคะ ค่อยๆหายหายใจเข้าลึกๆนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นกั้นหายใจไว้นะคะ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ ท้องแฟบนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะดีมาก อ่ะ เริ่มนั่งกันเลยนะคะ ยืดตัวตรง มือขวาทับมือซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะคะ กายนำจิตนะคะ หายใจได้เลย